นี่ครับ และติดตามไปด้วยน้องเค้กอเนกศรี รับบทเป็นน้องนะครับนี่ครับ เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับจากท้องเรื่องหนามยอกอกครับพี่น้อง
ผมนั้นลื
ฉันชื่อ อีแม
อ
วแจ๋วจริง
ชื่อไอ้หม้อ
ๆฉันเป็นผู้หญิง
เป็นหนุ่มฟอ
สวยงาม
หล่อเฟียว
มีพี่ชาย
มึงอะไรอีแมวฮะ มึงบ้าปะเนี่ยฮะ
ก็ลองก่อนน่ะ
มึงปัญญาอ่อนมึงเล่นลิเกมากี่ปีนี่แมว
ก็หลายปีแล้วนะพี่
ลิเกเนี่ยใครออกก่อนเนี่ยเขาต้องร้องก่อนมึงเข้าใจไหม
เหรอ
เออลิเกได้ความรักน้ำเพชรมึงอย่าเล่นมักง่าย
ฉันยังไม่ต้องร้องใช่ไหม
ให้กูร้องก่อนร้องทีหลังกูไม่ต้องร้อง
จ้ะ
แต่งตัวหน้าเป็นลิเกฮูลูมึงอะ
ไม่หลายสีเดียว
ผมนั่นลือชื่อไอ้หม้อ
พี่แมวจ้ะ
เป็นหนุ่มฟอ
น้องสาวของพี่บอกมา
หล่อเฟียว
พ่อแม่เหรอโอ้ยไม่มีหรอกแยกย้ายตายหาตายโหง
ไม่มีตายหาตายวาย กูจะพูดอย่างมึงยังไงดีวะอีแมวมึงบ้าปะเนี่ยฮะกูร้องอยู่เนี่ยแล้วมึงพูดแทรกขึ้นมาแล้วคนดูมันจะฟังมันจะดูกันยังไงล่ะ
ทำไมอ่ะ อ้าวเดี๋ยวตบแว่นหลุดเลยมึงไม่ให้กูร้องกูก็พูดเนี่ยกูผิดตรงไหนฮะพี่หม้อ
คือมึงเข้าใจไหมลิเกเนี่ยเวลาใครร้องก่อนหรืออะไรเนี่ยคนอื่นต้องเงียบก่อนให้คนดูเขาฟังน้ำเสียงเนี่ยว่ากูร้องเพราะไม่เพราะเป็นยังไงมึงเข้าใจไหมเนี่ย
ไม่ต้องร้องไม่ต้องพูด
ไม่ต้องร้องไม่ต้องพูด
เออ
เข้าใจนะ
มึงอ่ะพยายามร้องให้เพราะๆกันแล้วกัน
มึงก็ไม่ต้องขัดขวางกูสิ กูลืมก่อนเลยอีแมว
ตอนมีอยู่นิดเดียวเลย
ผมนั่นลือชื่อไอ้หม้อ เป็นหนุ่มฟอ
ไม่ร้องไม่พูด
หล่อเฟียว
ที่นี่ทำบทบาทครับ
มาอยู่กลางป่า กูไม่ร้องแล้ว หายเล่นกกหูเลยอีแมวมึงบ้าปะเนี่ย
เจ็บไหม
ฮะ
เจ็บไหม
อะไรนะ หูกูไม่เนี่ยมึงอะไรของมึงอีแมว
อือไม่ได้เหรอ ถ้ามึงไม่ให้กูร้องไม่ให้กูพูดแล้วกูจะแนะนำตัวยังไงแล้ว
มึงก็ทีละคนดิอีบะไรไส้
ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยเขามีสองตาสองหูเนี่ยเขาก็แบ่งดูเนี่ยมันผิดตรงไหนวะ
กูไม่ร้องแล้วมึงร้องอะไรไปอ่ะ
มึงไม่ร้องกูก็ไม่ร้อง
มึงมันกูก็ตีนติดแม่อีแมวมึงอ่ะ กูไม่ร้องแล้วมึงจะพูดอะไรมึงจะเล่นอะไรมึงก็พูดไปเลย
เล่นพ่อเล่นแม่ เดี๋ยวกูมา
มึงไปไหน
อ่ะรางวัลสิเงินไม่เอาไง
นี่มึงเป็นน้องกูหรือแม่กูเนี่ย ตั้งแต่ออกกลางทะเลไปกลับมามึงไม่ค่อยเหมือนเดิมนี่แมวเนี่ย
ไม่พ่อมึง
ฮะ มึงว่าอะไรพ่อ
อะไร
มึงพูดอะไรถึงพ่อเรา
กูคิดถึงพ่อ
อ๋อ กูไม่ร้องแล้วมึงร้องไปเลย
เนี่ยถ้าแกไม่ร้องฉันก็ไม่ร้องพี่นี่คือว่าวันนี้นะตั้งใจมากเลยมีเรื่องจะถาม
ตั้งใจ
คือว่าสงสัยมานานแล้วนะพี่นา
สงสัยแล้ววะ
ก็คือว่า ไอ้คนข้างบ้านตรงนี้พี่
เออ
ผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยมันอยู่ด้วยกันสองคนใช่ไหม
เออ
พอมันอยู่ไปอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยอีผู้หญิงท้อง ผู้ท้องใหญ่เบ้อเร่อเลยพี่